Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำต้มจับฉ่ายนะคะ แบบง่ายๆ บังเอิญว่ามีญาติเอาผักมาให้เยอะมากนะคะ ก็เลยเอามาทำจับฉ่ายดีกว่า เราก็เตรียมนะคะ ตัวรากผักชีแล้วก็รากขึ้นช่ายนะคะ โขลกให้แบบแหลกนิดนึงเนาะ จากนั้นก็จะตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เราจะนำเห็ดหอมที่เราแช่น้ำจนนิ่มเนาะ เป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ ลงไปคั่วให้พอเหลืองนะ จากนั้นก็ค่อยใส่กระเทียมตามลงไปค่ะ แล้วก็รากผักชีกับรากขึ้นช่ายนะคะ ที่เราโขลกเตรียมไว้ จากนั้นก็ใส่หัวไชเท้านะคะ ลงไปผัดค่ะ ถ้ากระทะแห้งค่อยๆเติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ เราจะผัด จนกว่าหัวไชเท้าเนี่ยมันเริ่มใสนะคะ แล้วก็จะปรุงรสนิดหน่อยนะด้วยเกลือค่ะ ผัดจนได้ที่แล้วเราก็จะนำไปเทใส่หม้อเอาไว้รอต้มนะคะ จากนั้นก็ตั้งกระทะเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ ในการผัดพวกผักใบต่างๆนะคะ ก็จะมีแค่สองอย่างนะที่ใช้วันนี้นะคะ ก็คือกวางตุ้งกับกะหล่ำปีค่ะ ถ้ากระทะใบใหญ่ก็ผัดทีเดียวได้เลยนะ ถ้ากระทะใบเล็กถ้าเราทำเยอะก็แบ่งผัดนะคะ จะได้คนง่ายๆ จะได้ผัดง่ายๆนะคะ อันนี้เราก็จะทยอยใส่เนาะ ให้มัน สลดให้มันยวบลงก่อนแล้วค่อยเติมนะคะ มันจะได้ผัดง่าย ถ้าน้ำเริ่มแห้งก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆ น้ำจากผักจะค่อยๆออกมานะคะ หลังจากที่เราผัดจนผักมันเริ่มยวบลงไปเยอะแล้วนะ เราก็จะปรุงรสค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสเห็ดหอมนะ เมื่อกี้ซอสเห็ดหอม อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นค่ะ ยังไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปรุงอีกทีตอนต้มนะคะ อารอบนี้น้ำตาลก็จะยังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวไปรอใส่ตอนท้ายเลยนะคะ จะได้รู้ว่าต้มออกมาแล้วรสชาติเป็นยังไงนะคะ ผัดได้ที่แล้วก็นำไปเทรวมกับตัวหัวไชเท้านะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้พอท่วมนะคะ ใครอยากจะใส่พวกซุปก้อนก็ได้นะในขั้นตอนนี้ แต่เราจะไม่ได้ใส่นะคะ เราจะใส่แค่เกลือค่ะ จากนั้นให้เราต้มด้วยไฟกลางไปทางอ่อนเนาะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ก็ลองชิมรสชาติดูนะ เรารู้สึกว่ามันอ่อนหวานไปหน่อยนะคะ ก็เลยใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่พวกผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ทีหลังเนาะ จากนั้นก็เก็บไว้นะคะ รอกินอีกวันหนึ่งมันจะได้อร่อยนะคะเพื่อน ปกติแล้วเขาจะต้มทิ้งไว้นานๆหน่อยเนาะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย เราว่ามันทำง่ายนะ แต่ว่าทำนานนะ ใช้เวลาทำนานนิดนึงเนาะ ก็รู้สึกว่าโอเคนะ รสชาติใช้ได้เลย ปกติไปซื้อทานเนี่ย ส่วนใหญ่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเค็มไปหน่อยนะคะ ทำกินเองก็ควบคุมความเค็มได้ ลองทำทานกันดูค่ะ